พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Islanders New Shore เกมนี้เป็นเกมแนวสร้างเมืองชิลๆบรรยากาศดีดนตรีค่อนข้างไพเราะครับ ส่วนวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับเขาจะมีบล็อกมาให้เราเลือกนะครับ แล้วเราก็จัดวางบล็อกให้มันเหมาะสมครับ ถ้าเกิดว่าเหมาะสมเราจะได้รับคะแนนเยอะครับ แล้วก็วางบล็อกนี่แหละครับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ level up พอ level up เสร็จปั๊บเราก็สามารถเลือกสิ่งก่อสร้างได้อารมณ์ประมาณแนว roguelite เลยใช่ไหมเออนั่นแหละท่านผู้ชมก็จัดวางสิ่งก่อสร้างเหล่านี้เนี่ยแหละครับไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะผ่านด่าน และก็สามารถที่จะไปสร้างเมืองที่เกาะถัดไปได้นั่นเองครับ นี่คือตัวอย่างเมืองที่ผมสร้างไปก่อนหน้านี้นะครับ เดิมทีก็ไม่ได้มีแพไม่ได้มีเมืองอะไรอยู่แถวนี้เลยครับ มันจะเป็นแค่แบบเกาะว่างๆแบบนี้นี่แหละนะครับ ผมก็สร้างมาตามจินตนาการของผมได้แค่นี้ ก็ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า แต่ผมค่อนข้างชอบเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมเริ่มเล่นของจริงให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ผมจะบอกว่า map มันสุ่มด้วยนะ ผมเล่นแต่ละรอบเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักรอบเลย ถ้าไม่ชอบก็แค่กดเล่นใหม่ก็ได้นะครับ กด escape ขึ้นมาแล้วก็จะมีคำสั่ง new game เนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็จะทำการสุ่มใหม่ให้นั่นเองครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้นั่นแหละนะครับ โอเคมาถึงก็กด add building ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะสร้างอะไร สร้างอะไรดีล่ะเนี่ย สร้างเป็นอันนี้ก็แล้วกันครับ โอเค แล้วเราก็ไปเลือกนะครับว่าจะวางตรงไหนได้บ้าง ซึ่งถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นโบนัสตั้งแต่ตอนแรกสุดของเกมเนี่ยมันจะเป็นเสาเนี่ยลองหาดูก็แล้วกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเอาไปวางใกล้ๆพวกเมืองเลยเงี้ยก็ดีนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมรีบทำคะแนนก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้เรายังไม่มีเมืองไง ต้องทำคะแนนก่อนเนาะ โอเค แล้วก็เอาอันนี้วางไว้ใกล้ๆกัน บวก 13 อันนี้บวก 15 ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆบวก 15 โอเค level up แล้วเห็นไหมครับ เอาละรอบนี้เอาอะไรดี เอาเป็นนี้แล้วกันนะครับทำสาหร่ายเนาะ ไว้ตรงไหนดี ต้องไว้ติดทะเลนะครับ ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เอาไอ้พวกนี้อ๋อเดี๋ยวอันนี้มันเป็นสิ่งก่อสร้างเดิม คือถ้าเกิดว่าเราเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีโอกาสเจอของเดิมอยู่ด้วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะได้ของใหม่ตลอดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายเนาะ โอเค เหลี่ยมสวยครับ เหลี่ยมสวยใช้ได้ level up อีกแล้ว รอบนี้ City Pack แล้วกันครับ เป็นบ้านเมืองครับผม ก็วางไว้แถวนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยววางอันนี้ก่อนครับ City Center ครับ มันจะบวกคะแนนเยอะครับ แต่ว่ามันจะวาง City Center ไว้ใกล้ๆกันไม่ได้ ถ้าเกิดมี City Center อีกอันหนึ่งต้องไปวางไกลๆนะครับ แล้วก็วางแมนชั่นต่อเลย เพราะว่าแมนชั่นเนี่ยอาณาเขตมันน้อย อาณาเขตคะแนนเห็นไหมเห็นวงสีฟ้าไหมอาณาเขตคะแนนมันน้อยครับ เลยต้องวางแมนชั่นก่อน วางไว้ติดๆกับสิ่งก่อสร้างที่สำคัญสำคัญเพื่อเอาคะแนนเนาะ ส่วนบ้านก็วางไว้ด้านนอกก็ได้ เพราะว่าวงมันกว้างกว่าเห็นไหมโอเค บวก9เหรอ 13 ฝั่งนี้เดี๋ยวไว้วางแมนชั่น เดี๋ยวหมุนก่อน หาเหลี่ยมก่อนอันนี้ โอเค น่าจะได้เนาะ โอ้โห คราวนี้เลเวลบวก2ไปเลยทีเดียวเชียว ถ้าเกิดวางผิดเรา undo ได้ด้วยนะเกมเนี้ยเออดีเหมือนกัน บางเกมคือไม่ให้วางใหม่ใช่ไหม ผิดแล้วผิดเลยนะครับ รอบนี้เอาอะไรดี ตัดไม้ไหม ตัดไม้ละกัน นี่นี่นี่ตัดไม้ตัดไม้ lumberjack ต้องไว้ใกล้ๆไม้นะครับ นี่ละกัน อันนี้ดูเหมือนไม้จะเยอะกว่า แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราวางของไปอ่ะ มันไม่มีที่ว่างมากพอไง งั้นก็วางตรงนี้แหละ คือถ้าเกิดเราวางไปปั๊บ มันต้องทำลาย เห็นไหมเนี่ย พูดไม่ทันขาดคำเลย <laughs> เราต้องวางให้มันแบบมีที่ว่างพอด้วยนะครับ ไม่งั้นต้นไม้หาย ตรงนี้แล้วกันเนาะ ต้องวางใกล้ๆกับไอ้นี้ด้วย กระท่อม โอเค แล้วก็อันนี้สาหร่ายนะครับ สาหร่ายไว้ที่เดิม ไว้ใกล้ๆกับที่นี่ด้วยเนาะ โอเค แล้วก็แมนชั่นมาอีกแล้ว นี่ไว้ตรงนี้ บวก15ครับผม เยี่ยม แล้วก็ house ธรรมดาฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ก็แล้วกัน14มี15ด้วยแต่ว่าไม่ได้แล้วอยู่ไกลไป อันนี้แล้วกัน14โอเค level up อีกแล้วอ๋ออันนี้แล้วกัน อันนี้มันเอาไว้ตามเชิงเขาแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับสิ่งก่อสร้างอื่นๆด้วย เยี่ยมครับผม แล้วก็อันนี้แมนชั่นมาอีกแล้ว ออกอาณาเขตยังเนี่ย ออกแล้วเนาะ เสียดายจัง ได้แค่8แต้มเอง ไม่เป็นไรวางไปก่อน โอเคโหแมนชั่นอย่างเยอะเลยรอบนี้ <laughs> เสียดายอ่ะ เสียดาย เสียดาย เราวางแผนไม่ดี เราดันเอาไอ้นี่มาชิดเกินไปไง เฮ้ย เมื่อกี้เหลี่ยมเมื่อกี้ได้อยู่ ได้แค่9แต้มก็ยังดีเมื่อกี้ โอ้โห หายไปแล้วอะเมื่อกี้ โอ้ นี่ไงได้แล้วได้แล้ว ต้องเฉียงนิดนึง โอเค แล้วยังมีแมนชั่นอยู่อีก แม่ มันไม่มีที่วางแล้วอะก็ไว้แถวนี้ไปแล้วกัน เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ city ไอ้ city hall มันจะมีอีกเมื่อไหร่นะครับ โอ้อันนี้บวก2เอง หาเหลี่ยมก่อน งั้นเดี๋ยวเราบวกก่อนดีกว่า เผื่อเราเจอ city hall อุ้ยอันนี้ lighthouse เหรอ lighthouse นี่ต้องวางไกลๆชาวบ้านเขาเลย เห็นปะเดี๋ยวแป๊บนึงหามุมก่อน ไว้ตรงไหนเดี๋ยวตรงนี้ได้ไหมโอ้30เลยเหรอ39เลยโหดีครับ ยิ่งสูงยิ่งดี แต่ต้องมีพื้นที่ด้วย ไว้ตรงนี้แล้วกัน39อ๋อแมนชั่นมาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรตอนนี้level up แล้ว บวกไปก่อน บวกไปก่อนอันนี้ทำอิฐใช่ไหมทำฟาร์มบ้างดีกว่าทำฟาร์มบ้างดีกว่า เออนี่ไง city center มาแล้ว เราเปิดที่อื่นเลยก็แล้วกัน ให้มันอยู่ไกลๆกับเจ้านี่นะครับ หาทางก่อน อยู่ไกลๆยังไงเนี่ย เปิดตรงนี้แล้วกัน จริงๆว่าจะไปเกาะอื่น แต่ที่นี่มันพื้นที่ก่อสร้างมันมีแค่เกาะกลางเกาะเดียวไงที่ใหญ่ๆอ่ะ โอเค แมนชั่นวางได้ โอเคบวกเยอะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกับประภาคารเนาะต้องวางที่สูงหน่อย11เหรอ17 23อ๋อมันได้นี่ด้วยนี่โบนัสของเมืองด้วย นี่ไง20นี่23นี่แล้วกัน โอเค วางสาลายต่อ เริ่มเยอะแล้วอันนี้ก็ทุ่งข้าวใช่ไหมข้าวเดี๋ยวนะ เราทำไว้ที่ไหนอ่ะ <laughs> อ๋อตรงนี้ตรงมิว ตรงกังหันเมื่อกี้ นี่อันนี้นะโอเค อ่ะอันนี้เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมเพิ่งเห็นว่าตอนนี้ผมสามารถที่จะย้ายเมืองได้แล้วนะครับถ้าเกิดใครจะย้ายเมืองก็กดที่ด้านขวาล่างได้เลยนะครับคือเกตมันเต็มแล้วเห็นสีเขียวๆใช่ป่ะเกตมันเต็มแล้วก็สามารถย้ายเมืองได้แต่ก่อนจะย้ายเมืองอ่ะเราสามารถเล่นต่อได้นะครับเพื่อที่จะเอาคะแนนสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อ้าวแล้วเราจะได้คะแนนสูงสุดเมื่อไหร่ก็เมื่อท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะวางได้แล้วเลเวลมันไม่ up พอเลเวลมันไม่ up ใช่ไหมเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเพิ่มเติมได้แล้วพอนึกภาพออกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองไป map ต่อไปให้ดูกันละกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงไปเลยพอมาถึงเกาะถัดไปเขาให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราอยากจะเล่นแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่แบบดินสีแดงใช้คำว่าดินสีแดงได้ไหมคือต้นไม้มันเป็นโซนสีแดงหมดเลยอะแล้วก็จะมีเรื่องของการสร้างสิ่งก่อสร้างบนน้ำด้วยนะครับแล้วก็สร้างบ้านบริเวณเขาใช่ไหมอันนี้ก็น่าสนใจส่วนด้านขวาก็คล้ายๆเมื่อกี้ที่สร้างบ้านบริเวณภูเขานะครับแต่ว่ามันเป็น tropical หรือว่าป่าเขตร้อนไงพวกต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ยังคงเป็นสีเขียวอยู่นะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือเป็นการสร้างพวกเรือประมงนั่นเองครับเดี๋ยวลองอันนี้ดูกันละกันโอ้ดูดีเลยแบบนี้ดูดีเลยเขียวขจีท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะคือเราก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราจะย้ายเกาะก็ย้ายได้นะครับแต่ว่าในตัว demo เขาจะมีให้เราเล่นแค่3เกาะเท่านั้นนะครับแนะนำก่อนย้ายเกาะทำคะแนนให้ได้สูงที่สุดก่อนนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยมันมี ranking ด้วยท่านผู้ชมเห็นว่าถ้าเกิดใครต่อเน็ตไว้อะเนาะเขาจะมี ranking บอกตอนนี้ใครคะแนนเท่าไหร่อะไรยังไงครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่น่าสนใจมากๆของเกมนี้เลยนะครับไม่ได้สักแต่จะวางอย่างเดียวเนาะต้องบริหารจัดการคะแนนด้วย เอาล่ะก่อนจากลากันไปไปดูอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับคือเกมนี้มี photo mode ด้วยนะก็คือเปิดปั๊บเราสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะให้เป็นช่วงไหนตอนเช้ากลางคืนอะไรเงี้ยนะครับหมุนได้ด้วยนะถ้าเกิดไม่อยากให้หมุนก็คือเราปรับมาที่กลางๆกล้องก็จะอยู่นิ่งอะไรเงี้ยครับส่วนนั้นต่อมา Camera Motion นะครับอันนี้มันจะค่อยๆขยับเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคนละมุมกันอะไม่รู้ท่านผู้ชมแยกออกเปล่าเห็นป่ะว่ามันค่อยๆขยับเห็นไหมครับถ้าเกิดไม่อยากให้ขยับก็คือมาด้านซ้ายสุดเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ครับว่าจะได้ภาพแบบไหนอะไรยังไงอันนี้ก็ทำดีอยู่เหมือนกันนะครับมีหลากหลายมากเลยดูดิส่วนต่อมาจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับผมดูดิดูดิเห็นไหมเบลอแบบแต่มันไม่เบลอไปด้วยแฮะก็ดูแปลกๆไปนิดนึงแล้วก็จะมีพวกโคมไฟ ก็คือเหมือนกับที่เชียงใหม่ที่เขาชอบลอยโคมไฟกันนั่นแหละครับแล้วก็จะมี High UI ก็คือ ซ่อน UI นั่นเองครับเผื่อท่านผู้ชมอยากจะไปหาจังหวะเซฟภาพนู่นนั่นนี่อะไรก็จัดได้เลยเต็มที่ ส่วนต่อมาจะเป็น setting ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดใครใช้จอยก็สามารถปรับได้ว่าอยากจะเห็น UI แบบไหนเป็น Xbox หรือว่า PlayStation อะไรแบบนี้เป็นต้นครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ